Kitchen Me สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเมนูเห็ดง่ายๆนะคะ แล้วก็ค่อนข้างคลีนดีต่อสุขภาพค่ะ ก่อนอื่นก็ไปเตรียมโขลกกระเทียมหอมแดงแล้วก็พริกเอาแค่แบบพอบุบๆนะคะ ไม่ต้องละเอียดมาก แต่ว่าถ้าใครชอบพริกแบบเผ็ดๆเลยนะคะ ก็สามารถที่จะโขลกให้ละเอียดได้เลยค่ะ เราใช้เห็ดอยู่สองอย่างนะคะ ก็จะมีชิมิจิดำแล้วก็เห็ดเข็มทอง จะใช้เห็ดชนิดอื่นก็ได้นะคะ ตามสะดวกเลย อันนี้เป็นต้นหอมผักชีลาว ถ้าใครมีใบแมงลักแนะนำใส่ลงไปด้วยนะคะ จะยิ่งหอม จากนั้นก็ใส่พริกกระเทียมหอมแดงที่โขลกไว้ ปรุงรสด้วยเกลือนะคะ แล้วก็จะมีซีอิ๊วขาว ระวังเกลือนะ อย่าใส่เยอะเอานิดหน่อยพอค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเค็มได้ง่ายมากๆค่ะ จากนั้นให้เราคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะเราจะเติมน้ำเปล่านิดหน่อยนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่แห้งจนเกินไปค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปใส่หม้อหรือกระทะก็ได้นะคะ มันจะคล้ายๆแบบการหมกหม้อประมาณนั้นนะ แล้วก็ให้เราปิดฝาอบไว้นะคะ ใช้ไฟกลางไปทางอ่อนนะคะ อันนี้เริ่มสุกแล้วนะคะ ก็จะมีน้ำเดือดปุดๆเนาะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้อีกรอบนะคะ เพื่อให้น้ำมันแห้งกว่านี้อีกนิดนึง ใครชอบแห้งๆก็ปิดฝานานขึ้นเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมทานเนาะ ก็จะเป็นเมนูง่ายๆจากเห็ดนะเพื่อนอร่อยดีนะ ยิ่งถ้าได้เห็ดหลากหลายแล้วว่ามันยิ่งรสชาติดีนะคะ เอาไปทานกับพวกน้ำพริกเนี่ยยิ่งเข้ากัน ลองไปทำดูค่ะ